สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับ ต้องขออภัยเสียงนะครับผมเพราะว่าพี่ชายผมยังสีข้าวไม่เสร็จนะครับผม วันนี้ผมจะมา ประกอบ power ตัวนี้ครับนี่ครับเป็นตัวนี้ผมได้ตัวนี้มาครับ จริงๆในระบบมันเขียนว่า 2.1 นะครับแต่พอมาดูแล้วมันเป็น สเตอริโอนะครับผมเป็นซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนนะครับผมเพราะว่าซิงค์มันบางนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ไฟอยู่ที่AC 20 โวลต์ถึง 28 โวลต์นะครับผม ก็ สรุปว่ามันใช้กับชุดนี้ได้นะครับผม เป็นหม้อแปลง ตัวนี้หม้อแปลง 25 โวลต์นะครับ ก็ใช้ได้ครับ แปลงเป็น DC ก็จะเป็น 35 โวลต์บวกลบกาวนะครับผม ตัวนี้ผมก็จะจำนะครับจำจากชุดถัง C นะครับ ไปใส่กับตัวไดโอดบิดเลยนะครับผม นี่ครับจะ เป็นลำโพงด้านบนนะครับ ซ้ายขวาสเตอริโอนะครับ ส่วนตัวชุดนี้จะขับซับบูเฟอร์นะครับผมนี่ลำโพง sub ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับนี่ครับกันฝนนะครับ ก็จะปล่อยออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เวลาเก็บก็ พับขึ้นไปด้านบนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อสาย เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะบัดกรีสายไฟผมบัดกรีไปแล้วนะครับ เป็นสายกาวแล้วก็เป็นสายบวกลบ เป็นไฟบวกลบนะครับ ผม เดี๋ยวผมกลัวฝนมันสาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นละอองฝนนะครับ ผมจะยึดติดกับหลังคาเลยนะครับ นี่ครับ ด้านบนเลยครับ เดี๋ยวเราจะหาแผ่นไม้สักแผ่นหนึ่งมาแปะไว้ก่อนนะครับผมโอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวแล้วด้านข้างอีกนะครับผม หม้อแปลงมันหนักนะครับผม โอเคข้างเราก็จะใส่น็อตนะครับยาวประมาณนี้ก็ได้นะครับ ใส่ด้านข้างไปเลยนะครับ รับรองว่าแข็งแรงแน่นอนครับ หลังจากที่เราใส่ไม้แล้วนะครับ เราก็จะยึดหม้อแปลงนะครับ ทีนี้ครับ ก็หาตำแหน่งครับ ใส่เลยครับ เราลอง วัดสายดูก่อนนะสายถึงหรือเปล่าครับ สรุปว่า ถึงนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ยึดเลยนะครับ ถ้ามันถึงก็ยึดไปเลยนะครับ โอเคครับผม ต่อไปเรามาเจาะรูนะครับ power 3 รูก็น่าจะเพียงพอนะครับ เจาะรูครับ มาร์กไว้ก่อนครับ โอเคครับ ใช้สว่านเจาะนำร่องก่อนเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่นำก็เจาะไปเลยครับ เพราะว่ามันเป็นหัวตะปูเกลียวแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใช้ดีครับ หัวแบบนี้ครับ เป็นเจาะ เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องนำนะครับ ผมก็แน่นดีนะครับ โอเคครับ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวลองดูครับ ใส่ได้หรือเปล่า คนเดียวตามเคยครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปเลยครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะบัดกรีสายไฟชุดนี้เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ บวกลบกาว บัดกรีเข้าไปเลยนะครับ ก็ น่าจะอยู่ตำแหน่งประมาณ นี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ สัญญาณ Input นะครับ Input อยู่ฝั่งนี้ Volume ติดหม้อแปลงนะครับผม ถ้าติดหม้อแปลงนี่โอกาสเสียงรบกวนมีนะครับผมเราก็จะใส่แบบนี้แทนนะครับ แบบนี้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปชิดมากนะครับผมถ้าชิดเดี๋ยว คือหม้อแปลงมันจะมีสนามแม่เหล็กนะครับผมก็ไม่อยากเอาไปใกล้มากนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวงจรตัวนี้ก่อนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นภาคจ่ายไฟนะครับผม ก็จะเอาเป็นสายตัวไมโครก็ได้นะครับเป็นสายชาร์จโทรศัพท์ปกติก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ หรือไม่ก็ถ้าเรามีไฟ5โวลต์นะครับเราใส่จะเป็นชุดนี้แทนก็ได้นะครับผม เป็นชุดนี้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับส่วนตัวนี้เราจะใส่ capacitor เข้าไปเพิ่มก็ได้นะครับผมเพื่อกรองกระแสไฟให้มันเรียบนะครับแต่เราดูก่อนครับว่ามันมีเสียงรบกวนหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามันไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะครับผมแต่ถ้ามันมีเสียงยืดหรือเสียงแต๊ดๆเนี่ยเราค่อยใส่ capacitor เข้าไปสัก1,000 ไมโครนะครับ โอเคครับตัวนี้ก็จะเป็น L เสียงซ้ายนะครับผมตัวนี้เป็นกาวนะครับผมส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น สัญญาณออกหรือจะต่อแจ็คตัวนี้ก็ได้นะครับได้หมด ครับผมต่อได้หมด ผมก็จะทำการบัดกรีนะครับ ผมชอบใส่ตัว C เข้าไปก่อนนะครับผม นี่ครับใส่ C เข้าไปก่อน ส่วนใหญ่ผมก็จะใส่นะครับ ตัวขากลางก็จะเป็นกาวนะครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน volume นะครับผม volume ถ้าเราหมุนมาฝั่งซ้ายเนี่ย ฝั่งซ้ายสุดนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นตัวกาวนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นสัญญาณ input จาก power นะครับผม ตัวนี้จะเป็น input จาก power ขาตัวนี้นะครับมาจากสายของ power นะครับผมใส่ขากลางนะครับผม ส่วนขาด้านนอกนี่จะใส่ตัว บลูทูธเข้าไปนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ใส่สายกาวนะครับ สายกาวนี่เราบัดกีคู่ไปเลยนะครับผม2ตัวไปเลยครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนชุดนี้นะครับจะเป็นขากลางนะครับผม เราจะต่อไปหาตัว power นะครับ นี่ครับ ก็จะบัดกี ซ้ายขวาแล้วแต่เลยนะครับใส่กาวไปก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยครับ นี่ครับ นี่ก็บัดกีไม่สวยนะครับก็ พอใช้ได้ก็พอแล้วครับ เมื่อก่อนทำสวยครับเดี๋ยวนี้ ตามองไม่ค่อยเห็นนะครับผม ต้องใส่แว่นนะครับ เรียบร้อยครับชุดนี้เราจะไปหา power กับ subwoofer นะครับผม หรือเราจะต่อแจ็คตัวนี้ก็ได้นะครับได้หมดนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อหา power กันนะครับ ใส่ขา power ไปเลยครับ นี่ครับ ผมจะไม่เน้นแจ็คนะครับผมจะบัดกีไปเลยนะครับก็จะบัดกีตัวนี้เป็นขากาวส่วนนี้ input 2ตัวนะครับผม ใส่แบบนี้ไปเลยครับ ขี้เกียจหาซื้อแจ็คนะครับผม บัดกีไปเลยครับง่ายดีครับ ใช้ดีด้วยแถมไม่หลุดด้วยนะครับผมแบบนี้ครับ เราไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนอยู่แล้วนะครับต่อแบบถาวรเลยนะครับโอเคครับทีนี้เตรียม ใส่ภาคจ่ายไฟกันนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องใส่ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับผมก็คือผมจะต่อไปหา ตัวซับบูเฟอร์นะครับผม นี่ตัวนี้ชุดนี้เราจะไปหาซับบูเฟอร์นะครับ ไปหา sub นะครับ จริงๆตัว sub เราจะต่อจากตัวนี้ก็ได้นะครับผม ต่อจาก volume ตัวนี้นะครับได้เหมือนกันครับแต่ว่าผมจะต่อแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่ภาคจ่ายไฟกันครับผม ต่อไปเราก็จะบัดกีสายไฟชุดนี้เข้าไปเลยนะครับนี่ครับบวกลบกาวบัดกีเข้าไปเลยนะครับ ก็ น่าจะอยู่ตำแหน่งประมาณ นี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับสัญญาณ Input นะครับ Input อยู่ฝั่งนี้ volume ติดหม้อแปลงนะครับผม ถ้าติดหม้อแปลงนี่โอกาสเสียงรบกวนมีนะครับผมเราก็จะใส่แบบนี้แทนนะครับ แบบนี้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปชิดมากนะครับผมถ้าชิดเดี๋ยว คือหม้อแปลงมันจะมีสนามแม่เหล็กนะครับผมก็ไม่อยากเอาไปใกล้มากนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับผม มุมไกลสักนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่มีคนช่วยถ่ายนะครับผมเราก็จะ ไกลสักนิดนึงก็ใส่ไปเลยครับไฟบวกลบกาวนะครับผม ใส่กาวก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ดูดีๆนะครับเพราะว่าตัวบวกเป็นลายนะครับผมแล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็ดูที่ถังหลังคาปลานะครับผม โอเคครับสีข้าวเสร็จเรียบร้อยครับเสียง เงียบแล้วนะครับรำคาญเสียงรถอีกนะครับผม ต่อไปก็ ตัดทีชุดนี้เข้าไปนะครับ ยังไม่หาที่ยึดเลยนะครับผมเดี๋ยวหาที่ยึด เราขันที่ไดโอดบิดเข้าไปก่อนเลยก็ได้ครับเกะกะ ยึดไดโอดบิดไปก่อนนะครับ ไปเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม ไปยึดแผงวงจรนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ คนเดียวจะทำยากสักนิดนะครับผม ถ้าสองคนก็จะช่วยจับสายง่ายหน่อยนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ขันพอประมาณครับเดี๋ยวบอร์ดโกงนะครับผมบางมากครับ ตัวนี้200กว่าบาทเองนะครับผม ใส่เบเกอร์นะครับผม โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับ เราก็ หาแหล่งจ่ายไฟนะครับ เดินสายลำโพงครับซับวูเฟอร์โอเคครับ ไปหาสายไฟก่อนนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับเรียบร้อย ประกอบเรียบร้อยนะครับ กันฝนสาดนะครับผมนี่ก็ซับวูเฟอร์นะครับผม ลำโพงซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็ต่อ surround อีก2ดอกนะครับผม นี่ครับเป็นลำโพง surround นะครับ surround ก็ต่อไม่ยากครับก็คือ เอาบวกกับบวกมาใส่กันเลยนะครับ นี่ครับเอาขั้วบวกกับขั้วบวกมาใส่รวมกันนะครับก็จะเป็นเสียง surround นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ